นะตอนนั้นนะอืม
ใช่มามุมมองของเราตอนเช้าคนลงหอหมดแล้วกูถึงจะให้เตะได้เอาได้ตามนั้นพวกมึงไปนอนกูนอนจบไม่ต้องระแวงไล่สัตว์มึงนอนดีดด้วยนอนหลับมั่งไม่หลับมั่งปุ๊บเช้ามาตื่นเด็กมันลงหอหมดมันพันเลยนะผ้าก๊อตอะ
อืม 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 อืมพันผ้าก๊อตเลยอืม
สารเด็กอะอ่าผ้าก๊อตพันเลย
เต็มแข้งอะกะแบบว่าอื
ฮ่าเต็มแข้ง
มกะ เอาให้ข้อเคสกันไปข้างเลยอ่ะ
เขาบอกเอายัง
อืม
บอกเอาอะไรเด็กยังลงหอไม่หมดเลยเราให้นะเรามอบเลยนะเตะก็เตะไม่เป็นไรเราก็เตะเราก็เตะเราก็บังเงี้ยมึงเตะมาเงี้ยเราก็บังเงี้ยมันเตะโดนศอกเราอ่ะ
เออ โอ้โหย
โอ้โหไม่เจ็บกว่าเราอีก
อืมพอแข้ง
คนละสามทีไก่มาด
พอเห็นแข้งกันถึงปุ๊บแล้วก็แอนศอกรับอืม
ปึ๊บสามทีมันก็เจ็บเราก็เจ็บสามทีแล้วก็จบลงหอไปน้องเรามา
อืม อืม
เรามีน้องอยู่แล้วที่ย้ายจากสิบหกไร่
อ่าฮะ
บอกพี่เป็นไงมั่งบอกไม่เป็นไรหรอกเด็กประจวบน้องเราบอกมีเหล็กปะบอกมีสองไปเอาให้พี่หน่อยสองอันเลยน้องเราก็วิ่งไปเอาเหล็กมาให้เรา
อืม
หายพักน้องเราวิ่งกลับมาพักใหญ่บอกพี่เหล็กอะพวกนั้นเข้าไปหมดแล้วคือเราจะแก้ไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ
มึงเอาเหล็กกูไป